ยใบน้อย
พอไปแต่งเอาก็ได้
บ่บ่บ่สิไปซื้อของซื้อสิ่งอยู่
มื้อนี้ พ่อแหลม
อ่า
กำลังสิเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
มาถือเงินเงินทองเลยนี่
โอ้ยบ่อึดแล้วนะขอซื่อๆนี่ไหม
แต่งตัวพี่น้องเลยเบิ่งพุ่นน่ะ
บ่มีแม่ยกแม่เยกแม่ เอาบ่มีผู้ใดเลยเฮา
อุ้ยปานคู่ปานนายยังวะ
สุดยอด
<laughs> เตรียมเดินทางไปญี่ปุ่นครับ
นี่โพด
ไปบังไฟเป็นทางหนึงแล้วบัดนี้
อ่า
พระเอกอย่างโดมแดนอุดรตอนนี้จะไปประเทศญี่ปุ่น
ข้าวหลามไหม อ่า
ไม่ใช่ไปเที่ยวนะครับ ไปเอ่อ
สุดยอด
แก้บนนะ
บ่น่าสิพาไปว่าได้แต่งตัวอยู่เจ้าว่าจังไดดอก
แต่งตัวอยู่
ไปเจ้าสิไปเอ้า
บ่ลูกอาบน้ำอาท่าอยู่
สิบินลงไปกรุงเทพเป็นบ่นี่
ผู้สาวญี่ปุ่นมีแต่งามๆพอ
ตัวเฮาเฮาแต่งตัวแต่เช้า
จั่ว
โอ้ยย่างน้ำถนนนี่โอ้ยเจริญหูเจริญตาอีหลีผิวพรรณเขา
พอพอซื้อมาฝากในอยเด้อพอนั่นเด้ออย่าอย่าลืมเด้อหอมปีนั่น
เออ
อาจจะซื้อมาก่อนก่อนหอมปี
ทีนี้ผู้พาไปบ่พี่ระดีบ่ไป
อยู่ไส
พี่นั่นไปกับพี่ระดีเด้
ไปไสญี่ปุ่นน่ะ
ไปซื้อของนั่นแหละ
บ่ไปญี่ปุ่นน่ะ ไปแล้วเทื่อนึงแม่นบ่
บ่ได้อยู่ เออแม่นละญี่ปุ่นเลยเว้ย
เอา
เอา
ก็คือไปมาแล้ว
หอมกับปีนั่นซื้อมาให้จะ
มันเจอบ่ได้
ป๋องเนี่ย
หอมกะปี
เอา
หอมกะปี
อ๋อพี่น้องเลย
ไปสิให้บอกว่าออกน้ำกันนี่ล่ะคู่กันสู้ไปหามุกซ้อมใส่กันไว้อันนี้มันสิเล่นไปแต่คือพอปล่อยออกเป็นคู่เป็นคู่เอา
อืม
ครับผมได้ครับ
ออกน้ำกันกับบักนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาหมูเข้าไปญี่ปุ่นเนี่ยมา
คือ
เอาเอา
คุณละพอแหลมมาจากญี่ปุ่นจะมาคุยกันเป็นเรื่องเป็นเล่าวอีกเทื่อนึง
อ่า
อันนี้ก็โซกันไว้เว้าเว้าสู่กันฟัง
โอ้น่ากินครับ น่ากินครับ
โสกันโลดโสกันโลด
หลาย ๆเรื่องว่า
น่ากินสวย กินเที่ยง
เอ่อหลักการตอนนี้คือเว้าหลักการให้ให้สู่กันฟัง
กะว่าเฮาเอาไว้เอาไว้เอาเฮาไว้ข้างๆ
หลักการ
ซื่อๆว่า
ครับ
ว่าอยาก
บางครั้งเนี่ย เราคุยกันจะเป็นจะตาย แต่ว่าเวลาไปออก
มันกับอะไรคือความคุย
หน้าเวทีจริง ๆ แล้วมัน
เรียบร้อยดี
มันบ่ได้เล่นแบบคุยกันแหม
เห็นบ่บัด
ครับ
บัดสิเล่นนั่นตัวมันได้ผัดตัวบ่ได้คุยกันผัดเล่นได้ซ้ำ
ก็นั่นละ
แม่น
ขึ้นไปขึ้นมากับแม่น
ก็ถึงบอกว่าเปรียบเทียบให้ฟังว่าเคยเล่นอยู่น้ำเสียงอีสานน้ำพ่อแหลมตะกี้เนี่ย มันคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างดีกะว่าสิใส่คักๆแหละไปหน้าเวที
แต่ว่าเอาบ่ได้เห็นบ่บ่
แต่เวลาพอออกไปแล้วบัดเนี่ยมันบ่แม่นไปพร้อมกันหมดเด้ เวลาเราคุยกันเราคุยกันพร้อมกันหมด
ครับผม
แต่เวลาเราออกไปเราไปเดี่ยวบัดนี้
ครับ
แม่ยายโย่งออกไปเราออกไปเราก็ไปหาทางหน้าได้บัดเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราคุยกันไว้กลับกลายเป็น
บ่ได้เลย
ไปแล้วบาดเนี่ยทางนั้นไปแล้วหนีจากห้องนี่แล้วห้องที่คุยกันบ่ได้แล้วบัดนี้
ครับ
มันไปพุ่นแล้วได้เฮจากจากจากไปไล่ไม้เลยได้บัดเนี่ย
ครับ
อ่าพอไปไล่ไม้ปุ๊บเขามาคุยกันไม่ได้บัดเนี่ย เอาจังซี่ เพราะว่าไม่ยโยงไปทางนั้นแล้วทางนี้เปลี่ยนทิศแล้วบัดเนี่ยไปต้องเปลี่ยนแถวไปล่ะ จากที่เข้าแถวอยู่นี่กูต้องไปเข้าแถวใหม่แล้วบัดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นตลกจริง
ต้องต้องได้เริ่มใหม่สิ
ต้องได้เริ่มไหมแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราคุยกันไว้คือไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วไม่ได้เล่นด้วย
ครับ
มันกลายเป็นสถานการณ์จริงทำให้เรามีมุกเหล่านั้นมา
อื
จริง ๆ ตอนเราคุยกันเรานั่งคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมเออจังสีละจังสีละเออจังสีละหัวกับหัวแต่ไทยเฮานี่ล่ะ
ครับ
แต่พอเขาปล่อยออกไปหน้าเวทีจริงปุ๊บนี่เอาแล้วบัดนี้
หัวเจ็บท้องเจ็บใจพุ่นแหล้ว
เห็นบ่พ่อ
สิเก็บท้องกันก็บ่หัวแม่มัน
ผมเว้าถือบ่เนี่ยเอา
เออ
คอยถึงบอกว่าตลกข่อยบ่ได้ซีเรียสเดี๋ยว
เฮาเว้านี่เราก็เว้าเป็นทางๆไปกัน
เว้าเว้าเป็นทางซื่อแต่ถ้าจะไปเอาจริงเอาจังตัวนี้มันบ่ได้
ครับ
ถ้าคุณออกไปหน้าเวทีคุณจะรู้ว่าโอ้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย นี่เว้ากันด้วยหลักการเด้
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าขี้คร้านซ้อมบ่หรืออิหยังบ่
เคยเจอมากับตัวเลยล่ะ
แม่น
คุยกัน มันไม่ใช่ เพราะเราคุยกันแล้วมันมันบ่ได้ลางเทื่อแม่ยายยงออกก่อนถ้าลางเทื่อปล่อยไฟออกก่อนจังซี้เขาก็ไป
อันอัน เห็นบ่พ่อ
ไปนำคนนู่นน่ะ
อันที่เราเล่นครูรู้น้องวัวปีนการบ่ได้เว้ากันจักความเนี่ยขึ้นเวทีแม่นบ่
เราเป็นพระบ่
เออ
อ่า
ดึงหัวจากจากดิ
บ่
กูจับจูดเบิดซุโตเลย
บ่ได้คุยกันเลย
ยอดเลย
บ่ได้คุยเลย
มันไปนำคนกันยังวะมันไปนำสถานการณ์จริง
จูดเบิดซุโตเลยมื้อนั้นพ่อแหลมแม่นอยู่ส่ำบ่เล่นเที่ยแรกเล่นแมวล่านี่ล่ะมื้อรุ่นมามาจูดเบิดซุคนเลย ยันหลังยันหลังออกไปครับ
เรื่องอิหยังก่อน
ครูรู้น้องวัวนี่ล่ะ
บัดนี้จังบักยาวมาบักเงาะเนี่ยเอาพ่อพอหลักๆเขาออกไปเปิดหัวมันได้แล้ว
กูก็ตาย
ครับ
เขาสิมาบอกดอกว่า เอาจังซี่ละกัน
กูกินข้าว
ตอนนั้นเขาตั้งเขาตั้งเสาเอกไว้แล้วเด้ คนที่ออกไปคนแรกคนนั้นคือตั้งเสาเอก เขาตั้งเสาเอกได้แล้วเด้ เสาต่อไปคือบ่ได้มีปัญหาขอให้ได้ฉากได้แนวมันก็ไปนำกันได้ก็เป็นเฮือนหลังหนึงแล้ว ถูกไหม
ครับ
อันนี้พูดด้วยหลักการนะ
ครับ
เรื่องจริง
ครับ
มันบ่ยากพอเสาเอกตั้งได้ปุ๊บบักยาวไปเป็นเสารองเสาสองเสาหยังก็ว่าไป จนครบเก้าต้น มันถึงจะเป็นเรือนหลังหนึ่งขึ้นมา
ครับ
บาดนี้พอเป็นโค้งนั่นแล้ว ผู้ใดสิหาสังกะสี
มาแอ้ม
เวอร์เป็นคนเอาสังกะสีมามุงเด้อ
ครับ
ยาวไปหาฝามาปิดเด้อบักเงาะปูพื้นเด้อมึงแม่ยายแหลมเฮ็ดบันไดเด้อคำมอดเฮ็ดหน้าต่าง มันถึงจะเป็นเรือนหลังหนึ่งขึ้นมา ตลกมันสิเป็นแบบนี้ อันนี้เว้าให้คิดเด้เว้าให้คิดนำเฮาต้องบอกว่า
ครับ
มาคุยกันเถอะไปคุยไปโซตลกเฮาบอกเลยว่าโซกันส่ำใดก็บ่ได้โซกันให้ตายเว้านั่งหัวขำกันอยู่นี่แต่ไทเฮาเนี่ย
ครับ
เวลามึงไปเล่นจริง ไม่มีทาง ไม่มีทางที่มึงจะเล่นตรงนี้ได้ ที่มึงคุยกันอีหลี
ครับ
ตันเลยสิ
ตัน
มืดตึ๊บเลยแหล้ว
แม่นแต่พะแบบบับมันน้ำซ้อมอีกต่างหากเด้อ
อืม
มามาพะวงน้ำอันซ้อมไว้ยันยันเล่นไปบ่ถืออันลั่นยันเล่นบ่ได้คือซ้อมหาลังเทียแต่ว่าพูดถึงว่าคันเฮาก็นี่ล่ะคุยเป็นพ่อขอบเขตไว้พ่อสังเขปเป็นขอบไว้เพราะมันบ่เกินขอบออกไปจังซี่นะความว่า
อ้าวใช่ใช่ใช่ ครับพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับครบแปดนาทีแล้วเนาะนะฮะสู้กันไปจังซี่แหละพี่น้องครับ
รู้
ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเน้องบอกอัน
อยู่นำมื้อนี้ล่ะเจ้าไปไส
สมาชิก เอ่อตลกสาวน้อยเพชรบานแพงน้ำกันนี่แหละนะครับ ไปน้ำกันอยู่น้ำกัน
ฮะ
มีหยังกับปรึกษากัน แต่ที่สิ่งที่ผมพูดมา ผมบ่ได้เก่ง
เสาอันนี้ลั่น
แต่ว่าเราพูดจากสถานการณ์จริงที่เราเคยประสบมาครับพี่น้องครับ
แทบ
คอยติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อครับ ผมสวัสดีครับ
เจ้ามาโดนแล้วบ่
ด้วยความเคารพครับพี่น้อง
เจ้ามาโดนแล้วบ่ไปซื้อเขาวไปซื้อเขาวคือไปโดนเหรอ
เป็นหยังเหรอ
ตะกี้เขาก็คิดแบบนี้แหละคิดแบบเวอร์คิดคิดแบบทุกคนคิดนั่นแหละ
ครับ
แล้วครับ
ว่ากูออกไปกูสิเฮ็ดหยังให้เขาเบิ่งกูสิไปจั่งใด
เคเคเค ก่อน
จิตวิญญาณนักแสดงความตั้งมั่น พร้อมกับสมองเราต้องคิดตลอดแล้วตาเราก็ต้องดูตลอดด้วยว่า
รู้แล้วก็บ่ได้คิด บ่ได้คิดจักเที่ย
เราออกไปหน้าเวทีเราเห็นอิหยัง
เราบ่ได้คิดเรื่องตลกจักเที่ย
แม่นบ่
ไผคิดแต่เรื่องบั้งไฟเนาะ
หน้านี่แหมเออ
ทางเรื่องอย่างเดียว
บทมันสิมามันมาของมันเองแหม
มัน
แม่นครับ
มันเมาแล้วก็บ่แล้ว
พ่อแหลมน่ะต้องอาศัยลูกอิหยังล่ะเขาเอิ้นว่าลูก
เนี่ยแหลมตรงลูกลูกแบบ
ลูกลัว ลูกหัว
ลูกจับจูด
ว่า ลูกมั่วๆออกไปแบบ
ลูกเจ็บ บ่แมันลูกมั่วเด้ ลูกเรา จังเขาเหยียบให้เราศูนย์อีหลียิกให้เราเจ็บอีหลีจังซี่แหม
แม่นเนี่ยแหลมมันต้องเป็นจั่งซั้นอยู่แล้ว
ต้องแบบนั้นแต่ว่าโดนๆจังสิมีเที่ยหนึ่งบาด
อืม
แต่กี้นี่เราแกล้งเลาจน
คันสิเฮ็ดเราแฮงหลายกะย้านเราเป็นแนวใหม่
จนเขาว่าโอ้คือไปแกล้งเลาคักแท้แม่ใหญ่แหลม เลาย่างอยู่ดื้อๆถกส่งลงมาจนเห็นไข่หำดำปี๋พู้นล่ะ
อืม
อยู่หน้าร้านก็หัวกันเองแน่แต่ก็หัวนำกันแน่ มันก็เป็นอะไรที่คือเราเราเล่นกันแบบง่ายๆอย่าไปซีเรียสเรื่องการเล่นตลกคันจริงจังหลายมันก็ไม่ใช่ตลก
เพราะว่าอั่น
มันมันเป็นจั่งซี้
คันคันคันหยอกแห้งแนวผู้เฒ่าเนาะ
เวียดดีเด้อ ของนอน
อ้าวติดตัวเขาเคยนอนได้สองคนเด้
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณกดไลค์กด
เอ้
นี่นี่เอาพวกเอาแผ่นนี่ปูนี่
แชร์ครับขอบคุณครับ
กี้น่ะมันอยู่ในห้องบ่เอาเงินมาเล่นนำ.
ย่างหนานี่